สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ 5 โฮมคาร์ศูนย์รวมรถบ้านรามอินทราซอย 5 นะครับ วันนี้นัดมีรถสวยๆ อีกหนึ่งคันนะครับ มารีวิวเป็นรถคันด้านหน้านี้เลยนะครับสำหรับรถคันนี้นะครับ เป็นรถ Isuzu D-Max V-Cross 4 ประตูตัวท็อปเลยนะครับ เกียร์ออโต้เครื่องยนต์ 3,000 ปี 2018 เลยนะครับ คันนี้นะครับซื้อไปนะครับคุ้มจริงๆนะครับ จากราคารถใหม่ป้ายแดงในวันนั้นนะครับ ออกห้างมาถึงครับ 1,900,000 บาทเลยนะครับ กับราคาขายพิเศษในวันนี้นะครับ เราขายเพียง 609,000 บาทเท่านั้นเองนะครับ ซึ่งลูกค้าซื้อคันนี้ไปนะครับ ประหยัดเงินจากรถใหม่ป้ายแดงไปแล้วนะครับ ถึง 395,000 บาทเลยนะครับ โปรโมชั่นของคันนี้นะครับ ออกรถไม่ต้องมีเงินดาวน์นะครับ ดาวน์เริ่มต้นที่ 0 บาทนะครับ ผ่อนได้สูงสุด 84 เดือนเลย ไม่ต้องมีคนค้ำนะครับ เหมือนเดิมนะครับ ซื้อรถคันนี้มั่นใจได้เลยนะครับ ดูรถไม่เป็นก็ซื้อได้นะครับ นัดมีใบรับประกันการตรวจสภาพนะครับ ตัวถังโครงสร้างของรถนะครับ ว่ารถคันนี้ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำหรือจมน้ำมาแน่นอนนะครับ เดี๋ยวนัดจะพาชมนะครับออปชั่นของเจ้าคันนี้นะครับ V-Cross ตัวท็อป 4 ประตูคันนี้ว่ามีออปชั่นอะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับ ด้านกันชนหน้านะครับ สีเดียวกันกับตัวรถนะครับ กระจังหน้าเป็นแบบโครเมียมขนาดใหญ่เลยนะครับ ให้ดูสวยงามนะครับ มาพร้อมไฟ Daytime Running Light นะครับ แบบ LED ด้านล่างเลยนะครับ ระบบไฟหน้าเป็นไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์นะครับ รุ่นนี้ รมดำเลยนะครับ ไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะครับ ล้อนะครับเป็นล้อแม็กแต่งนะครับแม็กซิ่ง CE 30นะครับ ขอบ 20 เลยนะครับ ระบบดิสเบรกคู่หน้าเลยนะครับคันนี้ กระจกมองข้างนะครับ เป็นแบบโครเมียมนะครับ พร้อมไฟเลี้ยวนะครับ แบบ LED นะครับ ตรงกระจกมองข้างเลย พับไฟฟ้าและปรับไฟฟ้านะครับ รุ่นนี้ มือเปิดประตูนะครับ ทั้ง 4 ด้านนะครับ เป็นแบบโครเมียมนะครับ ประตูหน้ามีปุ่มปลดล็อกล็อกรถมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ด้านล่างนะครับ ตกแต่งด้วยบันไดล่างนะครับ จากโรงงานเลยนะครับ เหมือนเดิมเช่นเคยนะครับ ถ้า V-Cross นะครับ ต้องมีโลโก้นะครับ ตรงประตูคู่หน้านะครับ แบบโครเมียมเลยนะครับ ด้านกระบะหลังนะครับ มีโลโก้นะครับ สติกเกอร์ 4x4 นะครับสำหรับรุ่น V-Cross นะครับ ไฟท้ายนะครับที่ได้มาเป็นไฟท้ายแบบ LED เลยนะครับ มือเปิดฝาท้ายนะครับ เป็นแบบโครเมียมนะครับ พร้อมกล้องมองหลังนะครับ ตรงนี้เลยนะครับ ลูกค้า ด้านหลังก็จะมีกันชนหลังนะครับ ตกแต่งแบบโครเมียมนะครับ โลโก้นะครับ Isuzu D-Max นะครับ พร้อม Z Prestige นะครับ 3.0 DDI VGS นะครับ เป็นรถ 3,000 เทอร์โบนะครับคันนี้ สวยจริงๆนะครับ ภายนอกเดี๋ยวเราไปดูด้านในกันเลยนะครับ ว่ามีออปชันอะไรบ้างนะครับ ด้านภายในนะครับเบาะนะครับ เป็นเบาะหนังแท้นะครับ สีน้ำตาลนะครับ รุ่นท็อป V-Cross นะครับ ภายในสวยนะครับ เบาะไม่มีรอยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูด้านเครื่องเล่นกันนะครับ ด้านเบาะนะครับ เบาะคนขับปรับไฟฟ้านะครับ รุ่นนี้นะครับ ปรับไฟฟ้านะครับ ใช้งานได้สะดวกสบายนะครับ เกียร์เป็นเกียร์อัตโนมัตินะครับ หัวเกียร์ตกแต่งด้วยหนังนะครับ ตรงนี้เลยนะครับ ระบบแอร์เป็นแอร์อัตโนมัตินะครับแอร์ออโต้ นะครับ เครื่องเล่นนะครับ เป็นจอทัชสกรีนนะครับ เล่น DVD CD วิทยุ FM นะครับ MP3 AUX USB นะครับ แล้วก็มาพร้อมกล้องหลังนะครับ ตัวท็อปนะครับ กุญแจเป็นกุญแจแบบรีโมทนะครับ Push Start Engine ตรงนี้เลยนะครับ หน้าจอนะครับขณะถอยนะครับจะโชว์นะครับ ตรงนี้เลยนะครับ มีกล้องถอยหลังด้วยนะครับ รุ่นท็อปนะครับ พร้อมระบบนำทาง Navigator นะครับ ตัวนี้เนี่ยนะครับ Navi อยู่ตรงนี้นะครับ กดปุ่มได้เลยนะครับ สำหรับพวงมาลัยนะครับ เป็นพวงมาลัยหุ้มหนังนะครับ พร้อม multifunction นะครับ รับสายโทรศัพท์ วางสายโทรศัพท์ตรงพวงมาลัยได้เลยนะครับ หน้าจอนะครับ หน้าปัดนะครับ เป็นไมล์แบบดิจิตอลนะครับ คันนี้ใช้งานมาแล้ว 166,872 กิโลเมตรนะครับ ส่วนระบบถุงลมนะครับแอร์แบ็กคู่หน้าเลยนะครับ ถุงลมนิรภัยคู่หน้านะครับ รุ่นนี้ ภายในก็จะประมาณนี้นะครับ ตัวท็อป 4x4 V-Cross นะครับ ลูกค้าท่านใดสนใจคันนี้นะครับ รีบโทรเข้ามาเลยนะครับ ที่เบอร์ 0815151515 นะครับ เบอร์ผม 0633426466 นะครับ ก่อนจากกันไปนะครับสำหรับ EP นี้นะครับ นัดฝากกดแชร์กดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับ เพื่อลูกค้าจะได้ไม่พลาดรีวิวรถเข้าใหม่ของทางโชว์รูมเรานะครับ และติดตามนัดได้ในช่องทาง YouTube 5 Home Car ศูนย์รวมรถบ้านรามอินทราซอย 5 สำหรับ EP นี้นัดลาไปก่อนและพบกับนัดได้ใหม่ใน EP หน้านะครับ สวัสดีครับ